ครับ พระวจนะคำของพระเจ้าที่จะมาถึงเราในเช้าวันนี้นะครับอยู่ในพระธรรม หนึ่งโครินธ์นะครับบทที่สิบสามนะครับข้อที่ สี่ถึงข้อที่ เจ็ดนะครับผมจะอ่านแค่ข้อที่สี่ถึงข้อที่เจ็ดนะครับได้กล่าวว่าความรักนั้น ก็ อดทนนาน และกระทำคุณให้ความรักไม่อิจฉาไม่อวดตัวไม่หยิ่งผยอง ไม่หยาบคายไม่คิดเห็น ไม่คิดเห็นแก่ตัวเองฝ่ายเดียว ไม่ฉุนเฉียวไม่ช่างจดจำความผิด ไม่ชื่นชมยินดีเมื่อมีการประพฤติผิด แต่ชื่นชมยินดีเมื่อประพฤติชอบ ความรักทนได้ทุกอย่างแม้ความผิดของคนอื่น และเชื่อในส่วนดีของเขาอยู่เสมอ และ มีความหวังอยู่เสมอและทนต่อทุกอย่าง นะครับขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับในเช้าวันนี้ ก็เป็นอีกเช้าหนึ่งที่สำคัญนะครับเพราะว่า เมื่อวานนี้ก็เป็นวันที่สำคัญนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่ง ที่สำคัญ ที่เราได้มีโอกาส ได้ทำ ในสิ่งที่ แสดงออกถึงความรักของพระเจ้าสำหรับในเวลาที่ผ่านไปเมื่อวานนี้ก็เป็นวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ใช่ไหมครับก็หลายหลายคนนะครับอาจจะมีโอกาส ได้ใช้ช่วงเวลานี้ในการที่จะแสดงหรือสำแดง รักของตนเองให้กับคนที่รัก ในการที่จะมอบบางสิ่งบางอย่างที่กำลังสื่อถึงว่า เรารักเขา เรากำลังห่วงใยเขา และ เรา เป็นเราอยากจะ ให้สิ่งนี้เป็น ความหมายของคำว่าความรัก และแน่นอนครับในนั้นหนึ่งในนั้นก็คือดอกกุหลาบใช่ไหมครับหรือช็อกโกแลตก็ได้ที่หลายคน บอกว่า นี่คือสื่อของความหมายของคำว่าความรัก นะครับ ก็หลายคนก็เมื่อได้รับ แค่ดอกกุหลาบ กลีบเดียวก็เป็น ก็มีคุณค่าสำหรับเขา ในการที่จะ รู้สึกถึงความรักที่คนคนที่เขารักเนี่ยให้กับเขา นะครับดังนั้นในวันนี้ นะครับเป็นวันหนึ่งที่เราจะ มีโอกาสได้พูดถึงเรื่องของความรักนะครับแล้วก็จริงๆความรักก็เราสามารถ จะ สำแดงให้กับคนที่เรารักได้ในทุกๆวันทุกเวลา ไม่ว่า จะมีการกำหนดความรักนั้นในปีละครั้งเดียวก็ตามแต่เราเองสามารถที่จะ สำแดงให้กับคนที่เรารักได้สม่ำเสมอได้ทุกวันทุกเวลาเพื่อที่จะบำรุงความรักของเราให้เป็นความรักที่เติบโตมากขึ้นเป็นความรักที่ แข็งแกร่ง มากขึ้นนะครับ ความพูดถึงเรื่องของความรักเนี่ยเป็นสิ่งที่ ทุกคนต้องการ จริงไหมครับ โลกนี้ต้องการความรัก ทุกประเทศก็ต้องการความรัก ชุมชนใดชุมชนหนึ่งก็ต้องการความรัก ครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งก็ต้องการความรัก หรือมีกันแค่สองคน ก็ต้องการความรัก เริ่มจากสองคนไปถึงคนมากมายบนโลกใบนี้ ทุกคน ก็ต้องการความรัก นะครับ ถ้าไม่มีความรักแล้วเนี่ยลองคิดดูซิว่าจะเป็นภาพยังไง เป็นภาพที่มีแต่ สิ่งที่ไม่ดีอาจจะเกิดขึ้น เป็นภาพที่เกิดความวุ่นวาย เป็นภาพที่เกิดความแตกแยกมากมายที่เกิดขึ้น แต่ทีนี้ ทุกทุกคนก็ต้องการความรัก ต้องบอกว่าถ้าเรามองดูในทุกๆวันนี้ ใน เราเองเนี่ยสามารถที่จะแสดงหรือสำแดงความรักเนี่ย ง่ายกว่าสมัยก่อน นะสมัยก่อนเนี่ยเราอาจจะเขียนจดหมายกว่าจะไปถึงใช่ไหม เดี๋ยวนี้เราเขียนข้อความไปก็ ถึงเขาแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว นะครับแค่กดส่งก็ไปถึงแล้ว หรือใน Facebook ที่เขาโพสต์อะไรก็ตาม เราไปกดหัวใจ ก็กำลังแสดงถึง ความรัก จริงไหมครับ ดังนั้นอาจจะทำให้คนที่ โพสต์มา แล้วก็ได้รับ คนที่กดหัวใจมานะฮะก็เขาก็จะดีใจแล้ว ได้เห็นถึงคนที่ใส่ใจและก็คนที่ให้หัวใจเขา มีหนทางง่ายมากที่เราจะ พูด แสดงถึงความรัก แต่ทำไมโลกนี้ดูเหมือนว่ากำลังยิ่งขาดความรักมากขึ้นเพราะว่าคน ต้องการความรักที่มากขึ้น นะครับจริงๆการแสดงความรักเนี่ยง่ายขึ้น หรือ ถึงการเร็วขึ้นน่าจะ คนต้องการเนี่ยน้อยลง แต่กลายเป็นคนที่ต้องการความรักมากขึ้น ต้องการความห่วงใย จากความรักเนี่ยมากขึ้น นะครับ ดังนั้นในวันนี้ ผมอยากจะให้มีโอกาสได้ เช็คดูนะครับตรวจเช็คความรักของเรานะตรวจเช็คความรักของเราว่า ความรักของเราเนี่ยเป็นความรัก แบบไหน แบบที่เป็นความรักที่แท้จริง หรือเป็นแบบแค่ ไป กดไลค์ นะฮะกดหัวใจไปให้เฉยๆแต่ไม่ได้มี ความรู้สึกภายในที่แสดงถึงความรักที่แท้จริงออกไป นะครับ ดังนั้นเรามาดูว่าความรักของเราเป็นยังไงในพระคัมภีร์พูดถึงนะครับ ว่าความรักนั้นใน หนึ่งโครินธ์บทที่สิบสามได้พูดถึงความรัก ทั้งบทเลยนะครับบอกว่าความรักนั้น อดทนนาน นะ ลักษณะของความรัก ก็คืออดทนนาน ความรักนั้นกระทำคุณให้ นะ ความรักนั้นชื่นชมยินดีเมื่อประพฤติถูกต้องหรือประพฤติชอบ ความรักนั้นทนได้ทุกอย่างแม้ความผิดของคนอื่น ความรักนั้นเชื่อในส่วนดีของเขาอยู่เสมอ ความรักนั้น มีความหวังอยู่เสมอ ความรักนั้นทนต่อทุกอย่าง นี่คือรักนั้น ที่พระคัมภีร์พูดถึง และ ความรัก ที่ อยู่นอกความรัก ก็คือไม่ได้อยู่ในความรักนั่น เป็นความรักที่มีการอิจฉา มีการอวดตัว มีหยิ่งผยอง มีคำพูดที่หยาบคาย มีความคิดเห็นแก่ตัวเองเท่านั้น และชื่นชมยินดีเมื่อเห็นคนทำผิด ความรักที่อยู่ในความรักหรืออยู่นอกความรัก หลายครั้ง เราก็มีทั้งสองแบบ ทั้งอยู่ในความรักและก็มีทั้งอยู่นอกความรักด้วย นะครับทั้งสองแบบนี้เมื่อเรามาเทียบแล้วมาเช็คดูนะครับดีๆ เราก็จะมีทั้งสองแบบเลยที่อยู่ในตัวเรา แต่สิ่งที่พระคัมภีร์พูดถึงและอยากจะให้เรา ได้มี ได้ใช้อยู่ในความรักนั่นก็คือ ฝั่ง ซ้ายมือของเราที่ความรักนั้น ต้องเป็นความรักที่อดทนนานกระทำคุณให้ ชื่นชมยินดีเมื่อประพฤติชอบ ไม่ชื่นชมยินดีเมื่อประพฤติผิด เมื่อพูดถึงคำนี้นะครับไม่ชื่นชมยินดีเมื่อประพฤติผิด ผมคิดถึง ครั้งหนึ่ง ตอนวัยประถม คุณปู่ผมเนี่ย เปิดร้านขายของชำ เล็กๆอยู่ร้านหนึ่ง และผมก็ ชอบขายของให้กับคุณปู่ แล้วเวลาคุณปู่ไม่อยู่เนี่ยสิ่งที่ทำอย่างหนึ่งก็คือ ผมแอบ ขโมยขนม แล้วก็ไม่ได้แอบขโมยกินเองนะครับบางทีขโมยแล้วก็ไปให้คนอื่น แล้วสิ่งที่ผมทำก็คือเมื่อผมไปขายของเนี่ยผมจะหยิบขนมถุงหนึ่งแล้วก็โยนเข้าไปใน กองหญ้ากองหนึ่ง แล้วตอนคืนผมก็ไปเอาแล้วก็เอาไปให้กับ ลุงคนหนึ่ง และลุงคนนั้นเนี่ย เขา ชื่นชอบผมมากและกลายเป็นชมผมมากเลยว่า เออเขาผมเนี่ยเอาของมาให้เขากิน แล้วเขาบอกว่าเออเนี่ยเอามาอีกนะแล้วทั้งๆที่เขารู้ว่าผมเนี่ยทำผิด และผมเนี่ยขโมยมาแต่เขาก็ยัง บอกว่าผมเนี่ย เอาของกินมาให้เขาเขารู้สึกดีมากแล้วก็รู้สึกชื่นชมกับสิ่งที่ผมทำและกลายเป็นผมรู้สึกว่าผมรู้สึกดี เมื่อเขาชื่นชมยินดีแต่ความรู้สึกในใจลึกก็คือรู้สึกผิด เพราะเรากำลังทำในสิ่งที่มันผิด เรากำลังอยู่นอก ความรักไม่ได้อยู่ในความรัก ดังนั้นนอกความรักคือชื่นชมยินดีเมื่อมีการประพฤติผิด ผมก็รู้สึกว่า ในช่วงเวลานั้น หลายหลายครั้งที่ทำผิดตรงนี้ แล้วแต่ว่าได้รับความชื่นชม เมื่อวันหนึ่งพ่อผมเองก็เป็นคนที่ สอนผมมาตลอด สิ่งเหล่านี้ คุณพ่อผมก็เป็นคนหนึ่งที่มีความสัตย์ซื่อ ในเรื่องของความรักให้ผมได้เห็น ไม่ว่าจะเป็นความรักครอบครัว รัก คุณแม่ผมด้วยความรักที่ ห่วงใย ทุกวันนี้ก็ยังไปไหนมาไหนนะครับ ไม่ไม่อยากจะไปคนเดียว ถ้าไปไหนมาไหนก็เวลาซื้อของเนี่ยก็จะคิดถึงถ้ามาคนเดียวก็จะคิดถึงคุณแม่ แล้วก็บอกว่า แอบใส่กระเป๋าไว้ว่าจะเอาไปให้ฝากแม่ นะครับ ก็ เป็นแบบอย่างสำหรับในความรัก ที่ผมจะ ต้องต้อง เรียนแบบและดูแบบนั้น แล้ว ผมรู้ว่านี่คือความรักที่ พ่อผมเองไม่ได้มีความรักด้วยตัวเอง แต่สิ่งที่พ่อพูดเสมอก็คือ พระเจ้าทรง มีความรักนั้นในชีวิตของพ่อ และสิ่งที่ผมจะจะพูดถึงในความรักในวันนี้ คือ ความรักที่มาจากพระเจ้า เป็นความรักที่ เราจำเป็นที่จะต้อง เรียนรู้ เป็นจะเป็นความรักที่เราจำเป็นที่จะต้อง รู้จักความรักนั้น นะครับ รักนั้น เป็นรักที่ พระคัมภีร์พูดถึงไว้ว่า ท่านที่รักทั้งหลายขอให้เรารักซึ่งกันและกันเพราะว่าความรักมาจากพระเจ้า และทุกคนที่รักก็บังเกิดจากพระเจ้า และรู้จักพระเจ้า ผู้ที่ไม่รักก็ไม่รู้จักพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นความรัก พระเจ้าไม่ได้แค่ รู้จักความรัก พระเจ้าไม่ใช่ผู้ที่เชี่ยวชาญในเรื่องของความรัก แต่พระเจ้าทรงเป็น ความรัก คือคนที่ เป็นความรักเป็นจุดเริ่มต้น เป็นต้นแบบ ต้นตอแห่งความรักที่แท้จริง นะครับ ดังนั้นสิ่งที่พระคัมภีร์ตอนนี้ได้พูดถึงก็คือ ถ้าเรา ไม่รัก ก็แสดงว่า เรายังไม่รู้จักพระเจ้า ถ้าเราอยากจะรู้จักพระเจ้าที่ แท้จริงเราก็ต้องรู้จักที่จะรัก และสิ่งที่สำคัญที่สุดในการที่จะอยู่ในความรักของพระเจ้าอย่างที่ผมได้พูดไปเมื่อกี้ในในความรักของพระเจ้าหรือนอกความรักของพระเจ้าในความรักของพระเจ้าเราจะทำด้วยกำลังของเราเองไม่ได้ แต่ กำลังที่มาจากพระเจ้า เราสามารถทำได้ นะ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญคือเราต้องเรียนรู้จากความรักนั้น มารู้จักกับความรักของพระเจ้า เมื่อเรามารู้จักกับความรักนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เราจะพบกับ จุดเริ่มต้นแห่งความรักที่แท้จริง นะครับ เราโดยไม่ต้องรับผ่านทางคนอื่นทุกวันนี้เราได้ยินมากมายในเรื่องของความรักคนนู้นคนนี้คนนั้นหรือ ประสบการณ์ต่างๆที่เราได้ผ่านหูหรือผ่านการได้อ่านความรู้ของเราว่า ความรักของแต่ละคนนั้นเป็นอย่างไร แต่เรายังไม่ได้เจออาจจะยังไม่เจอต้นแบบต้นฉบับที่แท้จริง คือความรักของพระเจ้าเพราะพระเจ้าทรงเป็นความรัก เป็นจุดเริ่มต้นของความรัก ดังนั้น เมื่อเรามารู้จักกับความรักนี้ สิ่งที่จะตามมา อีกอย่างคือเมื่อเรารู้จักแล้วเราจำเป็นที่จะต้อง เลียนแบบรักนั้นนะครับ ต้องเลียนแบบรักนั้น รู้ว่ารักนั้นเป็นรักที่แท้จริง และเป็นรักที่ มีพลังทำให้เรา ทำได้ด้วยนะครับมีพลังทำให้เราทำได้ด้วยก็คือเมื่อเราเลียนแบบความรักของพระเจ้าพระคัมภีร์บอกว่าเราให้บัญญัติใหม่ไว้กับเจ้าทั้งหลายคือให้เจ้ารักซึ่งกันและกันเรารักเจ้าทั้งหลายมาแล้วอย่างไรเจ้าจงรักกันและกันด้วยอย่างนั้น ความรักที่เราจะรักได้ โดยเฉพาะ ความรักสมัยนี้ก็หลายหลายคนก็ลงเอยด้วยกันที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก ต่างๆที่รู้สึกว่าไม่ใช่ไม่ชอบแล้วก็จบกันด้วยความรักเหล่านี้ จบความรักของเขาไป หรืออารมณ์ที่รุนแรง และทำให้จบความรักต่างๆที่ มีอยู่ในตัวได้ แต่ความรักของพระเจ้าเมื่อเรามาเลียนแบบต้นฉบับที่แท้จริงพระเจ้าจะประทานพลังให้กับเราที่เราจะสามารถที่จะรัก แม้ ความผิดของคนอื่นเราก็สามารถรักเขาได้ โดยความรักนี้พระคัมภีร์พูดถึงอีกตอนหนึ่งบอกว่า เหตุฉะนั้น ท่านจงเลียนแบบของพระเจ้าให้สมกับเป็นบุตรที่รัก และจงดำเนินชีวิตในความรักเหมือนดังที่พระคริสต์ได้ทรงรักเราทั้งหลาย และทรงประทานพระองค์เองเพื่อเราให้เป็นเครื่องถวาย และเครื่องบูชาอันเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้า จงดำเนินชีวิตอยู่ในความรักของพระเจ้า เลียนแบบพระเจ้าให้สมกับ เป็น บุตรที่รักของพระเจ้า นะครับ ดังนั้น ความรัก ที่ ทรงพลัง คือความรักที่มาจากต้น แบบที่แท้จริง ความรักของพระเยซูคริสต์ ซึ่งทรงรักเราทั้งหลาย และความรัก ที่ เสียสละเพื่อเรานั้น พระองค์ต้องการให้เรารักคนอื่นอย่างนั้นเช่นเดียวกันนะครับและอย่างสุดท้ายนะครับ ความรักนั้น เมื่อเรา มารู้จักกับความรักนั้นแล้วเมื่อเราเลียนแบบนั้นแล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาอย่างนึงก็คือ เราจะได้รับ พระพรและเราจะเป็นพรได้ด้วย ความรักนี้จะทำให้เราได้รับพระพรและเป็นพรได้ด้วยพระคัมภีร์พูดถึงว่า ถ้าเจ้าทั้งหลายรักซึ่งกันและกันดังนี้แหละคนทั้งปวงก็จะรู้ได้ว่าเจ้าทั้งหลายเป็นสาวกของเรา ถ้าเรารักซึ่งกันและกัน คนอื่น จะสัมผัสถึงความรักที่มาจากพระเจ้าความรักนี้ทรงพลังจริงๆ เพราะเป็นความรักที่ไม่ได้มีแค่บางจุดไม่ได้มีแค่บางคนแต่ทรงพลังที่จะทำให้คนอื่นได้ได้รับพระพรด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นความรักของพระเจ้าเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่ นะครับเมื่อเรามารู้จักความรักนั้นอยากให้เรามีโอกาสได้เลียนแบบ ความรักนั้น และเราเองจะได้รับพระพรพระคัมภีร์บอกว่า เมื่อ เจ้าทั้งหลายเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันพระเจ้าจะทรงบังคับบัญชาพระพรของพระเจ้าที่นั่น นะครับความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันก็คือการที่เราอยู่ด้วยกันได้ความ ความ อดทนนานการกระทำคุณให้ความชื่นชมยินดี เมื่อประพฤติชอบทนต่อ ความผิดของคนอื่นด้วยกัน นะครับเชื่อในส่วนดีและมีความหวังในกลุ่มด้วยกันอยู่เสมอทนต่อทุกอย่าง นะครับความรักที่ไม่อิจฉาไม่อวดตัวไม่หยิ่งผยองไม่หยาบคาย ไม่คิดเห็นแก่ตัวเองฝ่ายเดียว นี่คือความรักที่จะมีแต่เสริมสร้างมีแต่สิ่งที่จะทำให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ในชีวิต นะครับดังนั้นท่านจะได้รับพระพรแน่นอน ในปีนี้ ความรักของท่านเป็นอย่างไรนะครับถ้าในด้านใดด้านหนึ่งนะครับจืดจางลงหรือน้อยลงก็ขอให้เรามีโอกาสได้พัฒนา ความรักของเราให้มีโอกาสได้กลับมาเช็คดูใน แต่ละเดือนหรือแต่ละวันก็ยังยิ่งดีนะครับความว่าความรักของเรานั้นเป็นความรักที่ สุขภาพความรักของเรายังแข็งแรงดีไหมนะครับในเรื่องของ สิ่งที่ พระเจ้าสอนเรา ว่าให้เราอยู่ในความรักของพระเจ้า นะครับ ดังนั้นในการทำงานร่วมกันที่นี่ ก็มีหลายสิ่งหลายอย่าง ที่เกิดขึ้น มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ เกิดขึ้นโดยเราไม่ได้ตั้งตัวตั้งใจแต่ พระเจ้า จะให้ กำลัง แก่เรา ในการที่จะมีชัย ต่อ สิ่งที่เราไม่คาดหวังนั้น ดังนั้นวันนี้ ขอกำลังนั้นจากพระเจ้าโดยการรู้จักกับพระเจ้าซึ่งเป็น เป็นความรัก และเลียนแบบจากพระเจ้า แล้ว ให้เรา ได้รับพรและก็เป็นพรให้กับคนโดยความรักนั้นให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับในความรักความเมตตาของพระองค์มีมากมายในชีวิตของเรา และโลกใบนี้ ที่กำลัง ต้องการความรักที่แท้จริง แต่ว่า หลายหลายคน ก็ต้องผิดหวังหมดหวังไปกับความรักที่ จอมปลอม ที่ไม่ได้แท้จริง ขอพระเจ้าเมตตาเราทั้งหลายทุกคน ที่เราจะรับความรักที่มาจากพระเจ้า และเป็นความรักที่มั่นคงแน่นอน และไม่เคยเปลี่ยนแปลง อยู่กับเราทั้งหลายทุกคน เมื่อเราปฏิบัติรับใช้พระองค์ขอประทานความรักนั้นให้กับเรา เมื่อเราใช้ชีวิตอยู่กับผู้คนมากมายขอพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราทั้งหลายประทานกำลังนั้นให้กับเรา ที่เราจะ สามารถที่จะมีความรักที่มาจากพระเจ้า ที่จะได้รับพระพรและก็เป็นพรได้ในทุกๆช่วงเวลาของชีวิต ขณะที่ยังใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ อธิษฐานฝากชีวิตของเราทั้งหลายไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระเจ้าเป็นความรัก ประจักษ์ในพระเยซู เสด็จลงมาสู่ โลกมนุษย์ ช่วยปวงชน ความรักอันใหญ่หลวง เปรียบห่วงน้ำ กระแสชน ฟองล้างดวงกามล ปุถุชน พ้นราคี อา เมน ครับ ขอพระเจ้าอวยพรนะครับสวัสดีครับ